สวัสดีทุกคนมีคนเล่นเกมแมวและแบบเขาให้เล่นผมเล่นเกมแมวเยอะแล้วก็ แบบทำให้ผมรู้สึกแบบ เล่นเกมแมวเยอะแล้วก็มันไม่มีอะไรหรอกก็แค่เล่นเกมแมวเยอะครับทุกคน เราก็เลยจะไปเล่นเกมแมวกัน ใช่ไหมครับ ไปเอ้า ผมดูกันอันนั้นเลยผมเริ่มก่อนว่าผมต้องเก็บอะไรบ้างครับ ขอโทษทีเดี๋ยวผมเก็บให้นะเก็บให้อีกทีหนึ่ง <sighs> เอาจริงแล้วผมไม่เล่นเกมแมวนานมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเกมแมวแรกก็คือใช่ครับเราไม่เป็นไรคือในตอนนั้นน่ะผมโอเคผมขอบ่นหน่อยก็ได้ครับคือในตอนนั้นน่ะผมไม่เข้าใจว่าทำไมมีคนดูเยอะจังประมาณ 3,000 คนก็แล้วกันหรือ 12,000 คนอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับแต่ว่ามีคนดูเยอะมากผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนดูเยอะจัง ในช่องของผม อันนี้ผมเองก็ไม่ได้ทำอะไร ผมเสียใจ ผมเรารู้สึกเสียใจ มากเลย ผมไม่รู้จริงๆว่าผมจะเล่นเกมอะไรดี แบบมันไม่มีเกมอะไรให้เล่นเลยทุกคนคอมเมนต์มาได้ไหมเพราะแบบผมไม่รู้จริงๆทุกคนเอาจริงเลยนะผมไม่รู้ผมจะเล่นเกมอะไรดีให้กับทุกคนดู เพราะว่ามันไม่มีเกมอะไรให้เล่น ผมก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรผมก็เลยเงียบเลยแล้วผมเองก็ไม่ได้ลง YouTube ด้วย ผมเองก็ไม่ได้ลงแบบอะไรแบบให้ทุกคนดูว่าผมกำลังลงคลิปอยู่ผมไม่ได้ เห็นใช่ไหมไม่เห็นตาบอดแหละ ตอนแรกแล้วคือผมไม่เห็นแบบผมไม่เห็นอะไรจริงดูเสียงผมสิดูเสียงผมไม่รู้อะไรแล้วอ่ะผมแบบไม่ไหวแล้วจริงๆผมเหนื่อยใจแบบผมไปยืมเงินคนกับคนนึงทำไมเขาบอกว่าทำไมถึงไม่ยืมเงินกับเขาแล้วผมจะไปรู้ไหม ว่าผมจะยืมเงินกับเขา ผมไม่ใช่หมอดูสักหน่อย ผมแค่ใช้ชีวิตเป็นประจำวัน แค่นั้นเขาบอกว่าทำไมเวลาเป็นหนี้ทำไมถึงไม่เป็นหนี้กับเขาผมจะไปรู้ไหม ผมหงุดหงิดมากผมแค่อายุ2 ขวบเองคุณต้องการอะไรกับผม ผมหงุดหงิด ไม่เอาแล้ว อยากจะเล่นเกมอะไรก็บอกมาเถอะถ้าคุณอยากให้ผมเล่นเกมอะไร เกมอะไรที่น่ามันน่ารักก็ได้ถ้าเกิดผมไม่ชอบผมก็จะเล่นให้ แล้วกับพวกคุณชอบพอจะ พวกคุณชอบแค่นั้นเอง ผมโกรธพวกคุณ พวกคุณทำให้ผมโกรธ โกรธทำไม คุณไม่รู้หรอ ว่าอดีตที่พวกคุณทำไป พวกคุณทำอะไรให้ผมบ้าง พวกคุณทำให้ผมโกรธมาก ผมจำไม่ได้ว่าคุณทำอะไรให้ผมโกรธบ้างแต่ผมพิมพ์ให้คุณดูก็ได้ ว่าคุณทำอะไรให้ผมโกรธ ผมเสียใจและน้อยใจ พวกคุณไม่ทำให้ผมเลย ผมโกรธพวกคุณมาก แล้วผมเองก็อยากให้พวกคุณติดตามผม แต่ผมไม่รู้ผมจะทำยังไง ผมเสียใจในเรื่องนี้ <sighs> พอเถอะ ผมเสียใจจริงๆ ผมจะฆ่าทุกคนให้แบบผมจะฆ่าทุกคน โอ้คอเริ่มแหบแล้ว โอ้ ผมจะเล่นเกมอะไรดี ผมไม่ค่อยมั่นใจครับ ผมไม่ไหวแล้ว แต่ตอนนี้ผมเล่นเกมเต็มที่แล้วนะทุกคน แต่ว่าคือผมเมาแล้วผมเป็นบ้าแล้วก็ไม่รู้ เห็นเขาพูดกันว่าผมอะเวลาเมาแล้วแบบพูดมาก ผมไม่รู้ผมพูดมากตอนไหนอะผมไม่ได้พูดมากเลยนะ แต่ผมอาจจะพูดมากทีเลยพูด พูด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 แต่ไม่หยุดเลยแล้วเขา ก็ไม่ฟังผมแล้วเขา ก็อะไรก็ไม่รู้ แล้วเขาก็ไม่ฟังแล้วเขาก็บอกว่าผมแบบน่ารำคาญแล้วที่ผมเขาฟังผมมาแต่เขาไม่ฟังแล้วเขาจะพูดอะไรกัน กระโดดเอากระโดดจริงแม่งก็แบบ เสียงกูเหี้ยว่าเคียมอ่ะ ผมไม่รู้เสียงผมดีไหมแต่ผมพยายามที่สุดแล้วแต่ไม่เสียงผมดี แต่ผมจะไปแล้วครับทุกคนถ้าเกิดผมตายนะผมจะไปแล้วเพราะผมอยากนอนมากๆเลยผมอยากนอนผมไม่สนว่าใครจะดูเดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมจะไปแล้วผมจะพอ โอ้เจ็บคอจริงไอ้เหี้ย โอ้ โอ้เจ็บคอ